มาครับ สิเม็ดลงสูงครับ อันนี้ก็ผัก เตรียมผักก่อนครับ ผักตักโอ ผักขึ้นฉ่ายเฮาครับ ผักกาดขาว ผักบุ้ง ผักบุ้งเอาไว้ซื้อครับ เก็บนำทุ่งนาครับ ต้นหอมครับ อันนี้คือน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มตำไปแล้ว นี่เดี๋ยวเนื้อกันนะครับ เนื้อมาครับ เนื้อปากหนามงัว เขาเอิ้นปากหนามนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดครับ ฝนก็ตกครับ บ่ออกบ้านครับ เฮ็ดกินอยู่บ้าน ดื่มครับ ดื่มสแมัทครับ เดือดนะ ใส่เต้าหู้ยี้ ใส่แป้งมันจักหน่อยครับ ใส่ไข่หมัก เป็นหมักเนื้อ นี่สุกี้แบบสูตรโบราณบ้านเฮาครับ สุกี้ก็ได้ ลงสงก็ได้ครับ แล้วแต่เฮาจะเอิ้น นี่ครับ นี่หมักเนื้อมันที่นิ่มครับ อันนี้น้ำซุปพร้อมแล้วครับ ผักใส่ได้เลยครับ ใส่ผักบุ้ง กาดขาว ขึ้นฉ่าย ต้นหอมครับ สีหอม ใส่ลงไปครับ ให้มันสุกก่อนมัน พร้อมครับ พร้อมรับประทาน แรงรับประทานได้
โอ้
มาครับมา กินกันแล้วครับ อันนี้เห็ดไข่ลวกครับ ฝนก็อีตกก็เลยฟ้าวกินครับมื้อนี้ ไข่ลวกหน่อย เอาไหมนัวไหม นี่ต้องพี่ฟุกเนาะ นี่ไข่ลวกครับโอ้โหสุดยอดครับ จิ้มใส่ โอ้ มันฮ้อนผัก อุ้ย บรรยากาศโอ้เป็นตาเว้ย บรรยากาศฟ้าเหลี่ยมผมบอกเลย บรรยากาศฟ้าเหลี่ยมว่าได้กินยังไง
มา แกงกัน แบบนั้นเลย เอา หมอปลาเขาก็ตีกันด้วยนะตอนว่าเอาตีกันตังพุทธนะ อันนี้ของก็ ยักษ์มันก็ยักษ์มันก็ เจ้าเวสสุวรรณบ่พุทธนะ ยักษ์พุทธ พระนารายณ์พระนะพระนารายณ์พระนารายณ์ นี่ร่อง เป็นพื้นเป็นบ้านอย่างวะ นอนเลย
ไงไหนพ่อเอนะ
มันเออใช่คุบเอมมันแพ้ภูมิไอ้โควิดวะ
พี่ปุ๊กไงกับแม่ แล้วเอบี
เรื่อง
บี โอ้
ก็มันจะมีคนพาเหล่าพากรวะ
ฮ้อนท้อง
เอบี
มันเป็นฮ้อนท้องว่าแบบ
เออ มันจะมีคนพาเหล่าพากรคือนั่นแหละเอง พาเหล่าพากรเนี่ยดูหน้าตาไม่เหมือนใครเลยนะ
เออเฮียเอ้ย พอละมั้ง
โอ้ย
เตะสามชั้นบ่มี
มันเป็น
โอ้ เนี่ยเป็นร้อนสามอันเนี่ย เออเนี่ย หูแล้วเนี่ย
ก็สามชั้น มันเรียกว่า
มันเหมือนเนาะ ตัวไก่ไปเลย
โอ้แล้วกูไปไหน
ไม่ไหนหมดนะลูก
ใส่ไป
ไม่มีทางกินผักเลยนะ
เอาน้ำใส่อีกอีนี่อยู่เลย
เอาน้ำใส่อีกไหมลูก
ทุกเอาน้ำใส่โอ้ยมันยังแก่นนี่ดิอยู่
แม่หลังอ่ะเต็มจานของคนบางคนเลย
แผงที่บอกแผงนะตากไว้เฮ็ดสุกี้แห้งเนี่ยมันบอกตรงนี้ยี่ใส่สีอะไรเฮ็ดแห้งมันบอก
มากเราอยากเราต้อง
เอาอีกคนเดียวนะ
เฮ้ย
เอาบ่
นี่ครับบรรยากาศยามแลงครับฝนไม่ได้ตกครับอากาศ ฟ้าห้องเบื้องบ้ามอยู่นี่